อันไหนมีสีอัน
อันไหนอ่ะ
ให้มาหาสีอันนี้หน่อย สี
อันไหนนะ
ให้มาใช้หาหน่อยสี
เอ๊ะอันนี้ใช่ไหม
ให้มาลองดูหน่อยว่าสีตรงไหน
ใช่ปะ หมอมาว่าต้องใช่อันนี้แน่ๆเลยลองนับดูสิใช่ปะ นับดูนะ
หนึ่ง สองสาม ห้าหกไม่หกอัน
<laughs> เก่งมากเลย
เอาเจ็ด
เอ๊ะอันไหนนะเอ๊ะอันนี้เปล่าอ่ะใช่อันนี้เปล่าลองนับดูสิใช่ปะ ใช่ปะ
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดไม่เจ็ด
ใช่เหรอ นับใหม่สิใช่ป่ะลองนับใหม่สิ
ให้มาลองดูหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวไม่ใช่อันนี้ อันไหนนะ อันนี้ไง ใช่ป่ะลองนับก่อนสิใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดไม่เจ็ดอัน
อ่า
เจ็ดเอาเป็ด
อืม
เอาเป็ด
ใช่อันนี้ป่ะไหนลองดูสิใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ อันนี้ใช่เป็ดเปล่าคะคะ
ลองนับดูสิใช่ป่ะ ลองนับดูสิใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับถึงจุดนี้ลูก มีกี่อันไหนจิ้มนับนิดหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออใช่ป่ะ มันเก้าใช่ไหมต้องไว้ตรงเก้าสิ
เก้า
อืม
เอาเป็ด
อืม
เป็ด
อืม รู้อีกรู้ได้ไงว่าอันนั้นเป็นแปดล่ะ
อันนี้ใช่สีเปล่า
ลองนับดูสิว่าใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่10 อัน
<laughs> เก่งมากเลย <coughs>
เอาสีไม้เอาสีไม้
นี่สีอะไรอ่ะ
แดง สีแดง สีแดง เอาสี เอา
แล้วเนี่ยอันเนี้ย
สองสีเหลือง
อืม
เอาสองเอาสีเหลือง หนึ่ง สองอัน ให้มาหายหน่อย เอาสามสี เอาที่สีไม้ สีไม้แล้วแบบไม้ออกมาก่อน สีไม้ อันต่อไปเป็นสีไม้ไหม ไม่สีอันนี้ใช่สีเปล่าครับ
ต้นหนาวว่าใช่ไหมครับ
ใช
ใช่่แล้วอันเนี้ยเหรอ
ถ้าสีแดง
อ่าเร็ว ห้าสีอะไรครับ
แดง
เอาเลย
ให้มา ครบห้าตัน
ลองดูสิครบไหม
แล้ว ครบห้าครับครับ
ครับครบยังครับ ครบยัง
ครบแล้วครับครับ
ครบแล้วสิครับ และอันนี้ล่ะลูก
เอาสีไม้
กี่อันครับ
3 4 4 4เอา สีเหลืองให้มาทำสีเหลือง
มามาช่วยนะ สีเหลืองกี่อันนะบอกมามาหน่อยสิ
นะ 3
อ๋อสามนะเฮ้ยถูกไหมอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูก
แล้วอันนี้ล่ะลูก
สีเป็นสี ไม้
สีไม้กี่อัน
3
แล้วอะไรอีกครับ
เอาสีเหลือง
มามาช่วยสีเหลืองหนึ่งอันใช่ไหมครับ
สีเหลือง
และสีอะไรอีกต้นหนาวหยิบเลยหยิบที่เหลือเลยสีอะไรครับ
ให้มาม่าเอาสีน้ำเงินอีก
มามาช่วยสีน้ำเงินหนึ่งอันอ่ะ
เอาให้
ต้องใส่อีกกี่อันนะมามาไม่รู้เลยอ่ะต้องใส่อีกกี่อัน
3ให้มาม่าใส่3
นี่ไงใส่ไปอันนึงแล้วอ่ะต้องหยิบมาอีกกี่อันนะ อ่ะอีกกี่อันอีกกี่อัน ครบยังอะครับ
ครบแล้ว
อ๋อครบแล้วนะอ่ะแล้วอันเนี้ย
เอ๊ะ เอาให้มา
มีสีอะไรบ้างอะ
สีแดงสีแดงแล้วสีเหลือง
สีแดงกี่อันอ่ะ
สีแดง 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 มีสีแดงอีกนะมีสีแดง แดง
อ่ะ
เอาสีแดง
แล้วก็สีอะไรอีกครับ แล้วสีอะไรอีกอ่ะ
สีแดง
<laughs> ครบยังสีแดงครบยัง
โทไป
แล้วสีอะไรอีกครับ เนี่ยสีอะไร เออกี่อัน
สาม
ใช่
มันกิ้งออกมา กิ้งออกมา
เหรอ
มันกิ้งจากอุโมงค์ออกมาแล้วก็มาสาย
เหรอครับ เหรอแล้วเนี้ยเหรอ มีสีที่ต้นหนาวชอบไหม
มี
สีอะไรครับ
ไม้
กี่อัน
สาม
สามนะ สามนะ สามนะเกินเปล่า
เอา
อืม
สีที่ฉันชอบ ที่ฉันชอบ
<laughs> อืม แล้วอะไรอีกครับ
เทียนสีไม้
นี่ใช่เหรออันนี้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะนายอ่ะ สีเขียวสามใช่ไหมแล้วอะไรอีกอะครับเหลืออะไรอีก
แล้วมันก็จะว่า
น้ำเงินกี่อันครับ น้ำเงินกี่อันลูก
สาม เป็นสาม
อันนี้ใช่น้ำเงินไหมอันนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่
เฮ้ยต้นหนาวมันหลุดออกจากหลังแล้วเหลือแล้วเอ้ยแล้วครบยังลูกครบยัง น้ำเงินนี่กี่อันลูก
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
เอาไม่ใช่
อ่า แล้วเหลืออะไรอีกครับสีอะไรครับ
เหลือง เหลือง
เหลืองกี่อันนะ โอ้โหใส่ฟึบฟับฟึบฟับเลยอ่ะ โอ้โห
เอาเทียนสีมา
สีไม้อะ กี่อันนะ กี่อันเนี่ย
10
ฮะ
10
10สีไม้กี่อันนะ
10
สีไม้10อันเลยเหรอ <laughs> ที่หยิบมาหยิบมากี่อัน
10
ใช่เหรอ โอ้โหใส่ที4อันเลยอะแล้วสีอะไรอีกครับ เหลือสีอะไรครับ
สีไม้10ไม่สีไม้อีกไหมครับ
สีไม้ใส่ไปแล้วไงลูก4อันแล้วเหลือสีอะไรกับสีอะไร
ถึง10ลังครับ
ถึงยังครับ
10อยู่ไหน
นี่ไงสีเขียว4อันสีเหลืองกี่อัน
สีเขียวสีอันเป็น10เลย
เย้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ดีใจไหม ไหนถ่ายหน้าหน่อยสิ ดีใจ